เออ
แต่ว่าเรายังไม่รู้นะช่องไหน
แป๊บนึงนะอันดับแรกเราต้อง
อ๋อนี่เนี่ย
อ๋อขอบคุณค่ะ รับเอกสาร
อันนี้จะเป็นแบบเขียนไง
อ๋อ
ถึงบอกให้เตรียมปากกา ปากกา
ไม่จะอ่านไม่ออก
เอายัง
อ๋อใช้ภาษาอังกฤษเอามาแล้วไปหาที่เขียน
เขียนไม่ยากหรอก
โอ้ยยืนเทะเลอคน คนก็ถ่ายรูปเอาครับ
ถ้าเขียนไม่ได้ก็ให้พี่เขาเขียนให้
เราก็โทรมาให้นี่
นี่พอเสร็จแล้วไงต่อ
เสร็จแล้ว
พี่มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน
อ่า
กรุงเทพ
กรุงเทพ
กรุงเทพเหมือนกัน ก็มาจ่ายตังค์คนละ20แนะนำให้พกมาพอดี
เจอฝึกกันดิ
พกมาพอดีพกมาพอดี